โอ้เสี่ยบอยวันนี้มาทำอะไรเนี่ย
เอาคันนี้ป่ะ
โอ้
ฮะ
สวัสดีครับ ขอถ่ายคลิปได้ไหมครับ <laughs> มาดูรถดูรถ โอ้
เอาคันนี้เลยเอาคันนี้เลย
เนาะ <laughs>
เอาคันนี้เลย
โห นี่ครับ เรามาหาดูรถกันครับ วันนี้
มีการมาอยากถ่ายคลิปอยากได้รถ
นะ
อ๋อครับ
โอ้ โอ้ สวยมากเลยอ่ะ
นั่นเลยพี่เดินที่ใจมาด้วย
โอ้ ดูครับ นี่ แต่งแบบนี้แหละ
พี่สวัสดีครับ
เอาตัวไหน
อินเตอร์ใหญ่ด้วยไหม สี่ประตู เนาะ
เออ
อยู่ร้านสก้าวครับตอนนี้ มาชมรถสวยๆกัน นี่บอย
ครับ
ตัวไฮเลนเดอร์ เอ้ย
อันนี้มันตัวสูง
ใช่ไหม ตัวสูง
เอาไปไหนนนท์ ชอบไปไหน
นู่
ไหน
1.9 รถเจ้าของร้าน
ไหน
รถซิ่งรถซิ่ง
ชอบแบบนี้ป่ะ
นี่เนี่ยเอาไอ้แต่งเนี่ยน้องนนท์เนี่ย
เอ๊ ไหนครับ
เนี่ยแต่งคันเนี้ย
นี่เหรอ โอ้
เออเนี่ย ไปวิ่งหาดูหน่อย
ไปชมหน่อย
นี่แม็กอะไรครับ
RE เหมือนกันครับ
RE เหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าคนละทรงเนาะ
ครับ มันคนละออฟ
อันนี้อะไร
ไอ้นนท์สนใจไหมคันเนี้ย
คาร์บอน โอ้
ถอดห้า
สวยมากเลย
ข้างหลังล่ะ
หนักขึ้นมากเลย
ข้างหลังสามบอก
หน้าหลังสาม
เออเหมือนกันเลย สอด3 นิ้วหน้าสอด
ดูภายในครับ
นิ้ว
โอ้ เบาะเคอร์กี้
ชอบแบบนี้บอกนอน
<laughs> ทรงนี้แหละ
นะ
อันนี้แหละนี่ครับ
ตรงนี้แหละ
ถูกใจไหม
ไปแล้วครับ อันนี้ดีแม็ก
ชอบคันสูงหรือชอบคันต่ำ
ถ้าชอบรุ่นนี้มันต้องใส่ใบมีดหน้าด้วย
ฮะ ไว้เกรดดินวะเข้าบ่อไม่ได้
นี่ยางมันบางกว่ารถอาบอก
บางกว่า
บางกว่า
ใช่ไหม
บางกว่า
บางกว่า
โอ้ย สวยมากเลยคันเนี้ย
ถูกใจวัยรุ่นเลยคันนี้
ทรงแบบวัยรุ่น
ถูกใจเลยว่ะนนท์
ถูกใจเลย
เนี่ยคันนี้
ฮะ
คันนี้ขายเท่าไหร่
ขายอะไร
ฮะ
<laughs> รถเจ้าของร้านพี่เปิดฝากระโปรงให้ดูหน่อยวะ
ได้ไหมพี่ โอ้ยไม่เคยเปิดให้ใครดูแล้วเลยเจ้าแรกเลยนะ
โอ้
ไอ้ทำไมน้องไม่ยกแก
ทำไมว่าไม่เคย
เนี่ยมีล้อแข่งด้วย เออ ทำไมต้องล็อกแบบเนี้ย จะทำแบบนี้เลยกันมัน รถ
กันมันบิน
ใช่กันบินเพราะนี่มันเบามันเป็นในพลาสติกเป็น
เป็นพลาสติก
ครับ
คาร์บอนนะ
ไม่ใช่
มันไม่ใช่เหล็ก
โอ้
โอ
โอ้
้
โล่งมากเลย
โอ้น้องนนท์ถูกใจเลย
โอ้พัดลมไฟฟ้าด้วย
โอ้โห โอ้รถแต่งครับ
สไตล์รถซิ่ง
นี่โบเปลี่ยนใหม่ป่ะ
ใช่ครับ
ของอะไร
ครับ
ของอะไร
ปาร์คซีซีไว้เท่าไหร่
3,000 ปาก 44 เอ42ครับตัวนี้
3,000 โอ้
อ๋อ
โอ้3,000 เลย
มันเป็นยังไงมันแรงกว่าเดิมเยอะเลยป่ะ
ดึงไงดึงมาเลย
เหยียบนี่ชวดเลยป่ะ
1.9ฮะ
ถูกใจไหม
ถูกใจครับ
เพราะ 1.9 เดิมๆมันจะรอๆมากครับ
ถูกใจเลยใช่ไหม
แล้วคาดอะไรใช่คาดอะไร
คาร์ดเป็นของ BRC ครับ
BRC แท้
ทองแดงป่ะ
ทองแดงครับ
ถ้าไม่เปลี่ยนคลัตช์มันลื่นใช่ไหม
16 ก้อน ลื่น
ใช่ไหม
ครับ
ผมพ่อจะรถผมมันลื่นเร็วเลย
ลื่น
โอ้
นี่อะไรผักน้ำ โอ้
แล้วมันทำให้แข็งไหม
ถามว่าแข็งไหม สำหรับคาร์ดแต่งมันก็ดูกับของเดิมมันก็ดูแข็งแหละพี่
อ๋อ
แต่ถามว่ามันจะแข็งจนเหยียบได้เลยมันก็ไม่ใช่
อ๋อ
มันก็กำลังขับสบายพอดีพอดี
อืม อ่าโล่งเถอะ
ถอดพัดลมออก
ไม่มีพัดลมเลย ใช้พัดลมไฟฟ้า
ใส่พัดลมไฟฟ้า
โอ้
ดูกลองครับกลองไปเลย
เอเย็นกว่าเดิมไม่ไปติใช่พัดลมไฟฟ้าเอเย็นกว่าเดิม
แอร์เย็นกว่าเดิมเยอะเลยเพราะมันดูดช่วยเลยใช่ไหม
เยอะเลย ใช่ใช่
หมดเท่าไหร่เนี่ย
ถูกๆเองครับ3-4 พันเลย
ตัวนี้นะ เราไปที่ร้านให้เขาใส่ให้
ใช่ครับเอารถติดตั้งเขาจะเดินไฟเดินดี
ตรงรุ่นเลย
อ๋อ
เลย์ให้เราด้วยเลย
อันนี้เก็บสายไฟที่ไหนพี่
ไม่ได้เก็บเลยนี่ของเดิมอยู่นะ
บอก
ใช่
ทำไมมันโล่งเนี่ย
หรือจะเข้าเครื่องมันเล็ก
เหลือแต่เอาแบตออกแค่นี้
ใช่ เหลือแต่เอาเบ็ดไปไว้หลังนี่เลย
ใช่ไหม แบตไปไว้หลังโล่งเลย
ครับถ้าเบ็ดออกเนี่ยโล่งหมดเลยเบ็ดกับกล่องฟิวนี่
เออ
ครับ
เก็บแบตออก
remap อย่างเดียวนะเนี่ย
คันนี้ครับ remap อย่างเดียว
โอ้
พูดถึงถ้า
ตอนแรกเคยใส่กล่องเลยพอแต่มาเขาแนะนำให้เอา
เราขับเรา
อ๋อ
กล่อง
ขับตากฝนได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
เหรอ มันไม่ดูดน้ำเข้าไปเหรอ
ไม่โดน
อยู่ข้างในแล้วเลย
จริงๆจริงๆผมก็เข้าใจว่าจะโดนน้ำแหละแต่จริงๆแต่พอเขาบอกมามันไม่โดนเพราะว่ามันซ่อนอยู่ตรงเนี้ย
นี่
มันหลบมุมอยู่ไงไปตินเนี่ยมันหลบอยู่ทางนี้
เอาเวลาเราวิ่งดิ น้ำมันไม่ซัดเข้าไปเหรอ
ไม่โดนไปติด
หรอ
ครับ
โดนล้อไม่เข้า
โดน โล่งจัด
เก้าเจริญยนต์นะครับ
โอ้โห
โปรเจกต์ต่อไปก็จะย้ายแบตเลย
ย้ายแบตไว้ข้างหลังเหรอพี่
ย้ายแบบ
ย้ายแบตแล้วก็เดินท่ออินเตอร์ตัวนี้ใหม่
เดินแบบไหนให้มันหลบอยู่ข้างล่าง
เดินใช่ให้มันอยู่ตรงล่างเนี่ย
ใช่ไหม อ๋อ
ให้มันอยู่ตรงเนี้ย
มันจะได้สวยเนาะ
ครับมันจะได้สวย
ตอนนี้มันเดินหลบแบตแล้ว
ใช่ครับ อันนี้มัน เดิมๆก็ประมาณนี้
โอ้ อินเตอร์ใหญ่แล้วเนาะครับ
ครับอันนี้อินเตอร์ด้วย
อินเตอร์ใหญ่แล้วครับ
ใส่อินเตอร์ด้วย
ใช่
เย็นนะครับตอนนี้มันโล่งหมดเท่าไหร่แค่เนี้ย
จัด
เฉพาะอินเตอร์ก็11,000ครับผม
11,000
เฉพาะอินเตอร์กับพวกเนี่ยท่อแทนพวกเนี่ย
11,000
อ๋อ
ครับขึ้นสด11,000
ตัวนี้ด้วย
ใช่ครับ
เทอร์โบ
ตัวนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ด้วย
ใช่ครับ
รวมกรองด้วย
ใช่ครับโรงด้วย
อันนี้หน้าเพลาเหรอพี่
หน้าเรา
โอ้อยากฟังเสียงอ่ะฟังเสียงได้ไหม
ได้เหรอ
เอาอยากฟังเสียงอีกมั้งเอาไปดูกัน
<laughs>
เขา จะเอารถดำมาแลกเอาไหม
โอ
เอาเลย้เอาเลย
เอาแล้วรถดำขายแล้วเลยเนาะ
โอ้รถดำ800,000เหรอ โอ้เราฟังเสียงกันครับ โอ้พัดลมไฟฟ้า โอ้ โอ้เสียงอย่างเร้าอ่ะ ดูครับ หน้าเพลา ดังไหมพี่ขับไป
ดังถ้าใกล้ๆขับดังอยู่แต่ตอนนี้มันชินแล้วมั้งมันเลย
นี่ครับ พัดลมไฟฟ้า โอ้ เครื่องนิ่มมากเลย ตัดรอบตัดรอบ
ครับ แล้วรอบ5,000
โอ้
ตันอยู่ที่5,000
5,000เลย โอ้
เพราะมันทำโอทำอะไรมาเขาเลย
ลองเร่งดู โอ้
นั่งไม่เมื่อยหรอ โอ้โหนั่งไม่เมื่อยหรอ
ใครๆก็เมื่อยอยู่จริงๆก็แต่ผมไม่ได้ขับไกลผมจะนั่งรถเอารถใจ
อ๋อ
เออ อันนี้วาล์วคัสซีไหมพี่
ไม่อะ
อ๋อไม่ตึกหรอ
ครับ
หรือว่าเปลี่ยนโช้ค
เปลี่ยนโช้คแล้วก็ใส่ข้างหลังก็ใส่ดาวเทียม
นอนนั่งเลยดินอน ลองนั่งเลยดิ
โอ้เป็นบุญมากเลยนะเนี่ย โอ้
เป็นยังไง
เออนั่งมันก็มันพอดีเลยเนาะ
ใช่มันโอบตัว มันจะโอบตัวมันจะกระชับ
ดูครับเดี๋ยวดูรอบนะ
อ๋อ
โอ้ พวงมาลัยพับได้ด้วย
พวงมาลัยพับได้ด้วย
อ๋อไม่ใช่ของแท้
ใจวัยรุ่น อยากได้รถแล้วอยากได้รถ วันนั้นเรามีหนึ่งบอกตรงอยากได้รถ
ได้รถเลย
ว่าจะเอา 1.9 นี่แหละพี่ ถ้า4ประตูมันเท่าไหร่
สี่ประตูถ้ามันก็มีหลายตัวเนาะมันมีตัว S ตัว Z กับ
ประมาณ 4-5 แสนครับ
ประมาณนั้นแหละ
แล้วคันนั้นเท่าไหร่นะ
ไอ้ที่นี่นะ ไอ้ที่ตอนนี้ผมรอเก็บงานอยู่ที่ผมขายอยู่52อ๋อเป็นวิ่งหน้าที่
เดี๋ยวให้เสียบอยถ่ายรูปให้ครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับมาดูคันนี้ครับ โอ้แต่งหมดไปหลายบาทอยู่เนาะพี่ เฉพาะชุดหน้านี่ก็หลายหมื่นแล้วนี่
ใช่ครับ
โอ้ของมอนซ่าด้วยบ่
มันซ่าแท้ตัวนี้
อันนี้แท้ไหมครับสแควร์
แท้ เป็นลายสอง
โอ้ ถ้าของเทียมมันจะตกเนาะ
ใช่แล้วมันจะซีด
นั่นแหละ สวยมากเลย ถ้าออกอยู่นี่ก็จัดทรงนี้ได้เนาะ
ทรงตามใจเลยครับผม
แต่แบบถ้าแบบขอยางสเปคนี้ได้ไหม แล้วก็เพิ่มราคาก็ได้
ได้
นั่นแหละ
ให้แต่คุยกันอ่ะได้ผมได้หมดเลยครับมาร่วมการแต่งรถ
<laughs> โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับนี่